นี่ทุกคนอันนี้เด็ดนะฮะสามารถถ่ายวิดีโอปรับนู่นปรับนี่ได้ด้วยทุกคนนี่ ล่าสุดครับผม Realme เปิดตัว realme เจ็ด ห้า จี smartphone ที่รองรับ ห้า จี ที่มาพร้อมกับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แบตเตอรี่ ห้าพัน รองรับชาร์จไวและก็มาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวล่าสุดอย่าง MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู ในราคาเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถือว่ารุ่นนี้เป็น smartphone ที่มาพร้อมกับสเปคจัดเต็มมาเอาใจคนที่อยากจะได้มือถือที่รองรับ ห้า จี นะครับ มันจะมีสักกี่รุ่นที่รองรับ ห้า จี ได้เลนราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หายากมากๆใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่อง unbox ให้ทุกคนได้ดูกัน ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะเห็นหน้าตาของเจ้ามือถือรุ่นนี้แล้ว ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคผมก่อนที่เราจะมาแกะกล่อง unbox ดูเจ้า realme ห้า จี ไม่ใช่สิ realme เจ็ด ห้า จี รุ่นนี้กัน เดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคกันก่อนก็แล้วกันครับ ว่าราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อนๆจะได้อะไรบ้างจาก Realme สำหรับสิ่งที่น่าสนใจเลยนะครับของเจ้ามือถือรุ่นนี้คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของชิปเซ็ต MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู ห้า จี นะครับผมเชื่อว่าชิปเซ็ตรุ่นนี้หลายๆคนคงสงสัยแน่นอนว่าเมื่อเทียบกับ Snapdragon จะอยู่ที่ซีรีส์เท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูนะครับ รุ่นนี้มีแรมมาให้ แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับรองรับการใช้งาน Wi-Fi ห้า จี มาพร้อมกับบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง มีแบตมาให้ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จไว สามสิบ วัตต์ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว ไอ พี เอส แอล ซี ดี แล้วก็รองรับการ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเอง หน้าตารูปทรงดีไซน์กล่องนะครับเหมือนกับ smartphone รุ่นก่อนๆของ Realme แน่นอนมาพร้อมกับโทนสีเหลืองๆอร่ามแท้แลตะลึงแบบนี้ แล้วก็ด้านหน้ามีเขียนว่า เจ็ด สวรรค์ชั้นเจ็ดเนี่ยอ่ะผมว่าผมจะไม่เล่นแล้วนะ <laughs> โอเคครับ ตรงนี้เขียนว่า ห้า จี นะครับ แล้วก็ตรงนี้มี ห้า จี ย้ำจริงๆเลยว่ารองรับ ห้า จี นะครับพลิกมาด้านหลังครับผม เขาจะมาพร้อมกับ สี่ จุดเด่นด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเลยเรื่องของชิปเซ็ตนะครับ Dimensity แปดร้อย ยู ห้า จี นะครับ ที่สองคือเรื่องของการชาร์จไว สามสิบ วัตต์ Dart Charge แล้วก็แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่สามคือเรื่องของหน้าจอ Smooth Display อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็เรื่องที่สี่คือเรื่องของกล้องหลังที่มาพร้อมกับกล้อง Quad Camera ทั้งหมด สี่ เลนส์แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านนั่นเองนะครับที่ผมได้มาเป็นเครื่อง demo นะครับเป็นเครื่องที่เขาส่งมาให้สื่อ test ก็อาจจะไม่มีรายละเอียดอะไร รุ่นนี้จะมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับได้แก่สี Flat Silver แล้วก็สี Mist Blue นะครับอ่านชื่อสีผิดขออภัย เพราะว่าเวลาที่ผมพูดภาษาอังกฤษทีไรรู้สึกเจ็บกกลิ้นทุกที สีที่ผมได้มาบอกกันเลยว่าชื่อสีว่า Flat Silver มา มาแกะกล่องกันเลยดีกว่าช่วยตื่นเต้น ตื่นเต้นจัดจัดประผ่าเถอะแกะกล่องมาครับผม เจอคำว่า Hi welcome to Realme Family อีกแล้วนะจ๊ะตามแบบฉบับของ Realme นะครับฟูบโอ้โห ทุกคนเห็นไหมเครื่องนะฮะแต่ว่าเอาไว้ที่หลังเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับเคสนะครับ เอออันนี้อะไรมาเนี่ย อ๋อโอเคนะฮะเคสที่เขาแถมมานะครับจะเป็นเคสอ่าแบบ ที พี ยู ใสนะครับ เป็นแบบควันบุหรี่นะครับ งานก็โอเคแหละงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ดีเลยทีเดียวเชียว แล้วก็มีสมุดคู่มือมาให้ทั้งหมด สอง เล่มนะจ๊ะ ตามแบบฉบับของ Realme เคสก็มีการเว้นการสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างตัวเครื่องไว้นะครับไม่มีจุกที่ไว้ปิดพอร์ตชาร์จนะฮะเคสเป็นงานธรรมดานะฮะแต่ว่าเป็นเคสที่ออกแบบดำๆควันบุหรี่นะจ๊ะฟ้าถัดมาผมเรามาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะจ๊ะแฟบโอเคผมขอปิดตัวเครื่องไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูอุปกรณ์ด้านในนะครับด้านในที่เขาแถมมาจะมีเป็นตัวสายชาร์จแบบบิดไถสีตามแบบฉบับของ realme ด้านในจะออกเหลืองๆนะทุกคนเห็นไหมเห็นเหลืองๆตรงนี้ไหมแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมมาให้หนึ่งอันนะเป็นทรงแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์แบบนี้ผมชอบมากทุกคนบอกเลยว่าโอเคมากนะครับเวลาที่เล่นเกมไปด้วยนะครับแล้วก็เสียบไปก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กทุกคนเคยเห็นพวกอะแดปเตอร์ที่แถมเป็นปลั๊กหัวกลมปะอันนั้นนะผมรู้สึกไม่ชอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วแหละแต่ถ้าแถมเป็นปลั๊กหัวกลมมาบอกเลยว่าน้ำตาจะไหลแน่นอนเพราะว่าผมไม่ชอบตรงนี้มีโลโก้ realme แล้วก็มีเหลืองๆอยู่ด้านในนะครับหลักๆจะประมาณนี้ไม่มีหูฟังแถมมาให้เหมือนเดิมนะครับตามแบบฉบับของ realme นะครับใครอยากได้หูฟังก็ไปซื้อพวกบัตรคิวของ realme เอาก็แล้วกันนะจ๊ะโอเคมาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะฮะทุกคนแน่นอนครับผมสีที่ผมได้มาครับชื่อสี Flat Silver นะครับโอ้โหทุกคนดูดูเครื่องครับผมสวยจนกล้องไม่โฟกัสทุกคนนี่ทุกคนเห็นไหมฮะโอ้ยอย่างสวยโอ้ยอย่างจ้าบอย่างจ้าบครับทุกคนโอ้โห มีการติดรอยนิ้วมือนิดหน่อยนะฮะเอาเครื่องมาให้ผมก็ไม่เช็ดอารมณ์เสียนะฮะนี่เลยฮะทุกคนครับบอกเลยว่าสวยมากๆทุกคนการดีไซน์การออกแบบรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบด้านๆนะครับอาจจะติดรอยนิ้วมือง่ายหน่อยนะทุกคนแต่ว่าผมบอกเลยว่าสวยมากอย่างจ้าบทุกคนดูหูดูดูการสลักคำว่า realme ดิหูสวยจัด โอ้โหสีนี้สวยอะบอกเลยว่าอย่างหล่อทุกคนอย่างหล่อนะครับแล้วทางด้านขวาก็จะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนาะแล้วก็ด้านบนครับมีไมโครโฟนมาให้นะครับส่วนด้านซ้ายมีสล็อตใส่ซิมนะครับรุ่นนี้การใช้งานเป็นแบบ triple slot นะครับทุกคนเราดูได้จากตรงนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องจิ้มให้ทุกคนดูนะครับเป็นแบบ triple slot นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับมีพอร์ตชาร์จมีรูฟัง สามจุดห้า แล้วก็มีในส่วนของไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงหลักนั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้เป็นลำโพงคู่หรือเปล่าเดี๋ยวจะมาเปิดให้ฟังนะฮะบอกเลยว่าสีสวยมากทุกคนดูหูยสวยจัดสวยจัดจัดน้ำหนักกำลังพอดีนะทุกคนแล้วก็ด้านหน้าติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับเปิดเครื่องกันเลยดีกว่าจ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมชอบมากสีอย่างจ้าบทุกคนสวยจริงมันนี่เด้งนะฮะโอ้โหยังสวยเลยผมเชื่อว่าต้องมีคนชอบเหมือนผมแน่นอนดูดูชัดๆดูชัดๆทุกคนสีสวยมากฮะเนี่ยทุกคนพอเช็ดแล้วโอ้โห ยังหล่อทุกคนดูหล่อจัดๆบอกได้คำเดียวครับนี่ดูเห็นไหม ไม่อยากจะว่าวเปิดเครื่องขึ้นมานะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะครับไม่ต้องสงสัยเพราะว่าแอดมินนายได้นำไปแกะกล่องก่อนหน้านี้นะครับผมเป็นเครื่องที่ได้มาต่อจากน้องนายนะฮะหน้าตาจะประมาณนี้ครับรุ่นนี้หน้าจอเขาให้มาขนาด หกจุดห้า นิ้วนะฮะ panel ยังคงเป็น ไอ พี เอส อยู่นะครับน่าเสียดายมากให้หน้าจอมา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็จริงแต่ว่าหน้าจอยังคงเป็น ไอ พี เอส อยู่การ run หน้าจอหรือว่า frame rate อาจจะไม่ได้ smooth เหมือนกับพวกหน้าจอที่เป็นจอ AMOLED นะถ้าใส่จอ AMOLED มาผมว่าแหลมกว่านี้นะครับรุ่นนี้ยังคงใส่จอที่เป็น ไอ พี เอส อยู่นะครับ เรื่องของหน้าจอครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เราสามารถเข้ามาปรับได้นะครับ ซึ่งเราจะปรับได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไป หกสิบ เท่านั้นสำหรับรุ่นนี้ ถือว่าน่าเสียดาย ถ้าเราอยากจะประหยัดแบตนิดนึง ปรับมา หกสิบ เอ้ย ปรับมา เก้าสิบ ทำไม่ได้นะครับ รุ่นนี้ปรับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ต่ำมาอยู่ที่ หกสิบ เลยนะครับด้านหน้าแน่นอนครับมาพร้อมกับกล้องที่อยู่ด้านหน้านะครับบอกเลยว่าขอบเครื่องเนี่ยบางจัดๆเลยฮะทุกคนดีไซน์สวยมากนะครับงานออกแบบรุ่นนี้เมื่อเทียบกับราคาหมื่นหนึ่งผมว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมค่อนข้างชอบนะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบในส่วนของเสียงลำโพงกันนะที่เราจะมาดูรายละเอียดอื่นๆนะฮะ no copy ก่อนนะทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้โดนลิขสิทธิ์ไปหลายคลิปอารมณ์เสียไม่ได้เงินด้วยมาฟังไปพร้อมๆกันนะฮะ ลำโพงตัวเดียวนะทุกคน โอ้โห เสียงลำโพงดีนะเนี่ย
And I ran away out of all this gray. I just went out. I tried to escape this crazy life, but it just wasn't the right fight. You were right.
ลำโพงเสียงดี เสียงใสมิติดีครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าโอเคมากนะฮะ ลำโพงผมไม่ผ่าน ลำโพงเสียงดีทุกคน และลำโพงไม่ต้องกังวลครับ บอกได้คำเดียวเลยว่า very good นะฮะ ลำโพงตัวเดียวนะ ผม test ให้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อมาเรามาดูในส่วนของฮาร์ดแวร์กันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มต้นกันที่ไหนดี เริ่มต้นที่ Netflix กันก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าใครที่เป็นสายซีรีส์คงจะเยอะนะ Netflix นะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าเรามาเปิดดูนะฮะ รุ่นนี้นะครับผมจะรองรับการดู Netflix ชวบอยู่ที่ เอช ดี นะฮะทุกคนเปล่านะฮะ ไม่สามารถดู Netflix ความละเอียดสูงได้ Level Security เป็น แอล สาม นะจ๊ะ แจ้งไว้ก่อนณตอนนี้นะครับ ต่อมาครับผมเรามาดูในส่วนของฮาร์ดแวร์กันต่อดีกว่า แน่นอนครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ แรม แปด นะครับ แรมที่เขาให้มาเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ตัวชิปเซตที่เขาให้มาคือตัวอ่า MediaTek นะครับ Dimensity แปดร้อย ยู นะครับผมก็ค่อนข้างตรงนะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็เป็นหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตามที่เขาบอกรองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ สิบ นะครับผมอันนี้ก็น่าจะรองรับใน YouTube นะครับ แล้วก็ในส่วนของ แรม แปด กิกเหลือใช้อยู่ราวๆประมาณ สี่ กิกะไบต์หน่วยความจำนะครับจะเหลือใช้อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิกประมาณนี้เพราะว่าผมมีโหลดเกมคาบาวไปบอทเล่นละ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับมีมาให้ ห้าพัน รองรับชาร์จไว สามสิบ วัตต์นั่นเองนะจ๊ะเรื่องของฮาร์ดแวร์ก็ถือว่าโอเคนะฮะต่อมาเรามาดูผลคะแนน AnTuTu กันบ้างทุกคนจำได้ไหมว่าตัว Dimensity แปดร้อย เนี่ยทำผลคะแนนได้อยู่ราวๆประมาณ สามแสน เมื่อเทียบกับ Snap จะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดหกห้า จี ใช่ไหมครับรุ่นนี้แน่นอนครับมี U ต่อท้ายต้องมีอะไรเด่นๆแน่นอนนะฮะผลคะแนนรุ่นนี้มีผลคะแนนสูงกว่าตัว Dimensity แปดร้อย อยู่ราวๆประมาณ สี่หมื่น แล้วก็เรื่องของตัวคะแนนนี้เนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับตัวชิปเซ็ต Snap เจ็ดหกห้า จี มันทำคะแนนได้ค่อนข้างเยอะกว่านิดหน่อยนะฮะเรื่องของ จี พี ยู ทำได้ แปดหมื่น เรียกได้ว่ามีคะแนนที่เยอะมากๆนะฮะในงานทั่วไปเล่นเกมเล่นเกม Cabal พับ จี Mobile Call of Duty นะครับหรือว่าในส่วนของ Dead by Daylight ลื่นแน่นอนนะฮะคะแนนระดับก็จะประมาณนี้นะครับผมเรื่องการใช้งานครับรุ่นนี้สามารถที่จะเปิดในส่วนของเกมสเปคได้แน่นอนครับสามารถโคลนแอปได้นะครับใครที่เล่น Facebook Line ไอจง ไอ จี โคลนได้แล้วก็มีการแบ่งหน้าจอนะครับสามารถที่จะเลื่อนสามนิ้วแบ่งหน้าจอได้เลยนะครับใครที่อยากจะแบ่งหน้าจอก็สามารถแบ่งได้นะครับอันนี้ผมเปิดหน้าจอค่อนข้างสูงก็เลยทำให้ทุกคนไม่เห็นนะฮะนี่นี่ผมปรับลงเห็นไหมก็จะประมาณนี้นะฮะทุกคนนี่เลยนะครับเรื่องของสเปคเรื่องของซอฟต์แวร์ด้านในก็จะประมาณนี้นะฮะใช้งานสองหน้าจอพร้อมกันได้นะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของโหมดกล้องกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องทั้งหมดสี่เลนส์แน่นอนนะฮะรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียดสี่สิบแปดล้านนะฮะมีเลนส์มุมกว้างมาให้แล้วก็มีเลนส์ในส่วนของ portrait เลนส์มาคง macro อย่างเงี้ยมีมาให้ครบเลยนะครับรุ่นนี้นะครับโหมดกล้องก็แน่นอนครับสามารถเปิดในส่วนของการถ่ายภาพแบบมุมกว้างได้นะครับในส่วนของโหมดกลางคืนมาให้เราถ่ายนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูนะฮะมีการถ่าย portrait นะฮะกล้องความละเอียดสี่สิบแปดล้านแล้วก็มีในส่วนของโหมดต่างๆนะครับก็มาพร้อมกับเลนส์ macro พิเศษนะครับแน่นอนครับรุ่นนี้มีเลนส์ macro มาให้นะฮะการถ่ายโหมด Pro นะครับแล้วก็การสแกนข้อคงข้อความ Time Lapse วิดีโอ Google Lens โหมดภาพยนตร์อันนี้คืออะไรผมลองเปิดมาดูอ๋อ นี่ทุกคนอันนี้เด็ดนะฮะสามารถถ่ายวิดีโอปรับนู่นปรับนี่ได้ด้วยทุกคนนี่โอ้โหดูทุกท่านชดเชยทรงชดเชยแสงได้นะฮะรุ่นอื่นผมจำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่าไม่เคยเข้าไปดูสักทีรุ่นนี้มีมาให้เฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งทุกคนปรับ white balance ได้ฟ้าบนี่ฮะทุกคน white balance ไม่ตรงปรับได้เลยครับกับการถ่ายวิดีโอแล้วก็ตอนที่เราถ่ายวิดีโอเดี๋ยวผมลองดูดิอ๋อแต่ว่าตอนที่เราถ่ายวิดีโอถ้ากดถ่ายจะปรับเป็นเลนส์มุมกว้างไม่ได้แต่ถ้ายังไม่กดปรับเป็นเลนส์มุมกว้างได้เฮ้ยอันนี้แจ๋วแจ๋วแจ๋วจัดจัดสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับรุ่นนี้นะครับก็แน่นอนครับมีในส่วนของกันสั่นพิเศษมาให้ด้วยนะครับแล้วก็การถ่ายวิดีโอรุ่นนี้นะฮะถ่ายได้สูงสุด โฟร์ เค แบบ สามสิบ เอฟ พี เอส ประมาณนี้นะครับแล้วก็กล้องหน้าที่เขามีมาให้ก็จะมีพวกโหมดการถ่ายภาพพอตทง portrait นะครับอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วมีการเซลฟี่กลางคืนนะครับหลักก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า realme เจ็ด ห้า จี รุ่นนี้นะครับเป็นไงบ้างครับถูกใจบ้างหรือเปล่านะครับถือว่าโอเคเลยนะครับในส่วนของสเปคที่เขาให้มารองรับ ห้า จี ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะเรื่องของผมที่ผมจะติมีแค่เรื่องเดียวเท่านั้นคือเรื่องของหน้าจอที่ยังคงใช้จอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี อยู่นะครับถ้าเป็นจอ AMOLED จะแหลมกว่านี้นะครับแต่ว่าสเปคที่เขามาเรื่องของคุณภาพลำโพงลำโพงอย่างเงี้ยเท่าที่ผมลองก็โอเคแล้วก็การตอบสนองการทัชก็ถือว่าทำมาได้ดีมากนะครับยังไง จะไปทดสอบการเล่นเกมให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ชอบอย่างหนึ่งคือดีไซน์สวยมาก แต่ว่าสีนี้อาจจะติดรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงนะครับ อาจจะต้องเช็ดกันบ่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราจะได้มาพบกันบ่อยๆนั่นเองนะฮะ คลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบพระคุณหลายๆสำหรับคนที่ชอบแล้วก็เข้ามาดูผมบ่อยๆเด้อๆไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ บ๊ายบายครับผม